ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง ขอสวัสดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะครับเนาะ เอารถเฮามาล้าง <laughs> มื้อนั้นก็ล้างให้ มื้อนั้นก็ให้ฝนล้างให้นะครับเนาะ บ่ได้เสียเงิน แต่ว่ามื้อนี้เสียเงินครับ บ่ทันได้ล้างให้ดอก เพิ่นเอาขึ้นจอดเทียบให้แล้ว เพิ่นลัดคิวให้เด้อพี่น้องเอ้ย จอดอยู่นี่สี่คัน บ่ทันได้ขึ้นอยู่นะ ผมมาทีหลัง เพิ่นว่าบ้านผมอยู่ใกล้ เพิ่นก็เลยลัดคิวให้ จั่งใดก็ขอขอบคุณเจ้าของคาแคร์เพิ่นหลายๆ ครับ ที่เพิ่นเห็นอกเห็นใจนะครับเนาะ ลัดคิวให้เฮา ขอบพระคุณหลายๆ ครับ เพิ่นก็ได้ฉีดน้ำแล้วนะครับเนาะ บัดนี้ เฮาสิได้รถใหม่แบบแวววับ โอ้ ผมบ่ได้เอามาอัดฉีดนี่หลายเดือนแฮงนะพี่น้อง อาจจะเป็นปีอ่ะ จะได้เห็นช่วงข้างในนั้น โอ้โห ฝุ่นเต็มเลยครับ โอ้ น้ำนี่แห้งๆ เลย ดูมาฉีดนี่ลบเบิดเลยนะ เพิ่นฉีดเข้าไปนี่ลบเบิดเลยนะ ไอ้ขี้พวกขี้ฝุ่นขี้หยังมันน่ะ บ่เหลือเลย สงสัยน้ำมันแห้ง โอ้ ขี้ฝุ่นฟุ้งจากๆ ออกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮอยเขาฉีดเข้าไปพี่น้องเอ้ย ขี้ดินแหม ถูออกโคกๆ เลยใต้ท้องรถผม แต่มันด้นเนาะ บ่ได้ล้าง บ่ได้อัดฉีด คือว่าหั่นล่ะ ขี้ดินมันก็เกาะหนาแน่ ตัวนี้มันก็สิได้ใหม่แล้วล่ะบัดนี้ โอ้ เขาฉีดอีหยังให้นะพี่น้องบัดนี้ มนอกโลกเลยบัดนี้ <laughs> เฮ้ย เขาสิถูต่ออีกรอบหนึ่งบ่ หรือว่าแบบใด เอา เขาฉีดน้ำยาลงไป เขาก็มาขัดอีกเทื่อแต่ละคน โอ้ เป็นชั่วโมงเลยได้ผมนั่งอยู่ เห็นล้างแค่สองคนนี่ ไปไสเบิดคนงานครับ แล้วก็ฝั่งขัดพู้นนะ คนขัด ผู้หญิงขัดสี่คน ขัดเงานะ นี่มุมนี่ ที่เป็นรถสีขาวๆ จอดอยู่ข้างในนี่ ฝั่งนี้ฝั่งล้างเขาเห็นอยู่สองคนนี่ สิแล้วละมั้งนี่ เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างตัวนี้ออกอะ เอาไปขัดเงาได้ละมั้ง คิดว่าดอก บ่แม่น บ่แม่น โอ้ย เป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่นี่เนี่ย เขาล้างแฟบออกแล้วพี่น้องบัดนี้ บางอันเขาเอาน้ำยามาฉีดเขาก็ล้างออกแล้วครับ คือสิแม่นนั่นล่ะ ที่แล้วแล้วล่ะ คือล้างอันนี้ออกแล้วก็สิได้ถอยลงไปขัดเงาก่อนตั๋ว คือว่าจั่งใด ก็โปรดติดตามครับ มันก็สิแม่นบ่แม่น <laughs> ผมเดาเอาไปซั่นล่ะ อีหลีพี่น้อง เพิ่นล้างแล้ว เพิ่นเอามาขัดแล้วครับบัดนี้ อ๋อ คือหล่อเหลื่อมนะพี่น้องบัดนี้ อ๋อ คือเหลื่อมแฮงพี่น้องเอ้ย เหลื่อมม่งๆ เลยบัดนี้ โอ้ย เขาดูดฝุ่นให้อย่างโก้เลยบัดนี้ อ๋อ หล่อมันมึงเนี่ย โอ้ย เหลื่อมแฮงพี่น้องเอ้ย เขาบ่ค่อยเป็นมิตรปานใด คนขัดก็ได้ <laughs> บ่หาญถ่ายคักปานใดครับ ฝั่งนี้เขาก็ล้างต่ออยู่เนาะพี่น้องนี่ ขึ้นทีละสองคันเลยนะพี่น้อง วานของเฮาก็ขัดอยู่เนาะครับเนาะ ขัดเงาอยู่ แล้วจะแล้วแล้วละ เหลืออีกนิดนึง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จ่ายเงินแล้วก็สิกลับบัดนี้ มืดๆ จักหน่อย เอาครับ สำหรับคลิปล้างรถฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ